เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง case study กัน พี่ชายและพ่อของลูก เสียชีวิตห่างกันไม่ถึงสามเดือน เป็นความโชคดี ที่มีโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน ทำให้ลูกได้รู้จักวิธีดูแลทั้งสองท่าน ก่อนที่จะจากโลกนี้ไป พี่ชายของลูกเน่ะเป็นคนเฉยๆ นิสัยอ่อนน้อม ชอบอยู่คนเดียว ช่วงวัยรุ่นได้ดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ จึงติดดื่มและสูบทุกวัน บางวันดื่มเหล้าแทนข้าว ลูกได้ชักชวนพี่ชายมาบวชสามเณรแก้วในงานอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้า นอกจากนั้นยังได้ชวนให้ร่วมบุญหล่อทองคำรูปหล่อหลวงปู่ และบุญล่าสุดก่อนเสียชีวิต พี่ชายได้พาแม่มาร่วมบุญถวายสังฆทาน สามพัน วัด เมื่อต้นเดือนสิงหาคม สองห้าสี่หก วันนี้เราว่างเว้นบุญประเภทนี้ไปนานเหมือนกันหลายเดือนนะจ๊ะ แล้วเมื่อถึงปลายเดือนพี่ชายก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าสี่หก ช่วงที่พี่ชายอาการทรุดหนัก ลูกก็ได้นิมนต์พระอาจารย์ที่วัด โทรศัพท์เล่าเรื่องบุญให้พี่ชายฟัง แม่ของลูกก็ได้จัดเตรียมผ้าไตรทอดกฐินปีสี่หก ให้อธิษฐานจิต และได้ทำบุญให้พี่ชายได้อนุโมทนาบุญด้วย วันที่เสียชีวิต ลูกได้พูดเรื่องบุญให้พี่ชายนึกถึงบุญบวชสามเณรแก้ว นึกถึงพระบรมพุทธเจ้า บุญถวายสังฆทาน และให้นึกถึงองค์พระแก้วใส สัมมาอรหัง ลูกได้พูดไปตลอดเวลาประมาณสองชั่วโมงสุดท้ายก่อนพี่ชายจะจากไปอย่างสงบ ในระหว่างจัดงานศพ ลูกได้สร้างบรรยากาศที่ทุกคนสบายใจไม่เศร้าหมอง ในงานไม่มีการร้องไห้เสียใจ ลูกได้เปิดเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อให้พี่ชายและทุกคนฟังตลอดคืน จึงเป็นเหมือนงานกุศลมากกว่า ไม่เน้นใส่ชุดดำ ให้ใส่ชุดสีอะไรก็ได้เท่าที่มีครับ ตอนเช้าได้ชวนกันสวดมนต์ทำวัดเช้านั่งสมาธิ ส่งบุญให้พี่ชายด้วยใจที่ใสๆกันด้วยครับ หลังจากพี่ชายเสียชีวิตได้เกือบสามเดือน พ่อของลูกก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สี่หก รวมอายุได้ หกสิบเอ็ด ปี พ่อเป็นคนใจบุญ ได้รวบรวมหมู่ญาติสร้างโบสถ์สร้างพระประธาน เอาไว้ที่วัดบ้านเกิดและวัดในหมู่บ้าน พ่อได้เข้ามาสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายเมื่อปีสามแปด ทำทุกบุญไม่เคยขาด เคยไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัดหลายครั้ง ได้มาร่วมงานบุญใหญ่และอาทิตย์ต้นเดือน บุญล่าสุดคือกฐินสี่หก พ่อได้อธิษฐานจิตกับหลวงปู่วัดปากน้ำให้ขายที่ดินได้ ซึ่งเคยบอกขายแต่ยังไม่มีใครมาซื้อ เพราะที่ดินบริเวณนี้กันดารมาก อธิษฐานอยู่เจ็ดวันก็ขายได้อย่างอัศจรรย์ พ่อจึงนำเงินจำนวนหนึ่งมาร่วมบุญแต่ท่านไม่สามารถได้มาด้วยตัวเองได้ จึงฝากลูกมาทำให้ ส่วนตัวพ่อได้จัดโต๊ะหมู่บูชาข้าวพระที่บ้าน รวมร่วมพิธีพร้อมกับทางวัดในงานทอดกฐินสี่หกที่ผ่านมา ช่วงที่พ่อป่วยพ่อเคยเล่าคนที่มาเยี่ยมฟังว่า พ่ออธิษฐานจิตกับหลวงปู่วัดปากน้ำว่า ถ้าโรคนี้รักษาไม่หาย ก็ขอให้ไปอย่างสงบไม่ทุรนทุราย แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆวันที่พ่อเสียชีวิต พ่อนอนเฉยๆ ไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆลูกๆก็ได้พูดเรื่องบุญ และเปิดเทปธรรมะตลอดเวลา พ่อจากไปอย่างสบาย ไม่ทุรนทุรายเหมือนที่ได้อธิษฐานไว้ แต่มีเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่งครับ วันที่สี่ หลังจากที่พ่อเสียชีวิต ซึ่งได้มีการเผาศพและเก็บกระดูกของพ่อแล้ว ลูกสาวของป้าได้เกิดอาการผีเข้า แต่วิ่งมาชี้หน้าลูกและพูดว่า ตอนอ่านประวัติพ่อทำไม่ถูก ทำไมไม่อ่านชื่อญาติพี่น้องของเขาให้หมด <laughs> แล้วเรียกทุกคนมารวมกัน และบอกว่าเขาคือญาติของลูก ลูกได้อธิบายว่าเวลามีน้อย <laughs> โอ้ผีจะให้อ่านให้ครบหมดเลย จึงอ่านไม่ครบทุกคนไม่มีเจตนาลบหลู่ ย่าก็โวยวายเสียงดังว่า ไม่ให้เกียรติพี่น้อง เอาดอกไม้ธูปเทียนมาขมาเดี๋ยวนี้ ลูกจึงไปขอขมาตามที่ท่านบอก ย่าก็บอกว่าให้ทุกคนรักกันมากๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ย่าเหนื่อยเพราะอยู่เฝ้าพ่อตั้งแต่ป่วยจนสิ้นใจ พยาบาลพิเศษนะ พยาบาล ทวิภพ ย่าเหนื่อยขอพักก่อน จากนั้นญาติๆได้พากันกลับบ้านลูกก็คิดว่า <laughs> ย่าคงไปพร้อมกับญาติๆนั่นแหละครับ ท่าดีเหมือนกัน คำถาม พ่อและพี่ชายของลูกก่อนเสียชีวิต เขารับรู้และทำตามที่ลูกบอกหรือไม่ครับ นึกถึงบุญได้หรือไม่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่แม่และลูกทำไปให้หรือเปล่าครับ พ่อและพี่ชายทำกรรมอะไรมาจึงอายุสั้น ทำไมพ่อถึงเป็นมะเร็งตับ ก่อนตายทำไมจึงไม่ทรมานมาก และร่างท่าน หลังเสียชีวิตทำไมมีสีเหลืองนวลเหมือนเทียนไข หลังจากพี่ชายตายไปประมาณ สามสี่ วัน ได้มาเข้าร่างลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่ง อยากทราบว่า ทั้งพี่ชายและย่าได้มาเข้าร่างจริงหรือไม่ครับ ตอนนี้ย่าอยู่ภพภูมิไหน บุญที่ลูกทำให้ท่านได้รับหรือไม่ครับ และทำอย่างไรให้ท่านสุขสบายขึ้นกว่าเดิม พี่สาวคนโตของลูก เป็นฝาแฝดกัน แต่คนหนึ่งได้เสียชีวิตไปตอนอายุได้สามขวบ อีกคนยังมีชีวิตอยู่ ทำไมคนหนึ่งถึงมีอายุสั้น แต่คนยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และทำกรรมอะไรมาจึงได้มาเป็นฝาแฝดกัน บุญที่ลูกได้ช่วยงานอาสาสมัครและได้ทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ลูกจะได้รับบุญมากแค่ไหนครับ และพ่อแม่ของลูกท่านจะมีส่วนในบุญของลูกหรือไม่ครับ ลูกทำบุญอะไรจึงได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะครับ ก็ทำบุญกับหมู่คณะมาสิจ๊ะ อยากฟังไหมจ๊ะ
อยากครับ
ฝันให้ฝันนะจ๊ะ พ่อก่อนตาย สามารถนึกถึงบุญได้ บุญจึงได้ช่อง ทรงไปเกิดเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานเป็นทองของชั้นดาวดึงส์เฟสสอง ได้รับทุกบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้ทิพยสมบัติและรัศมีกายเจิดจ้ายิ่งขึ้นจ้า พ่ออายุไม่ยืนมากนักและตายด้วยโรคมะเร็งในตับ เพราะกรรมสุรากับปาณาติบาต แต่ปาณาติบาตอาจจะเป็นหลัก คือชอบล่าสัตว์เป็นเกมกีฬา ในสังคมขุนในสังคมขุนนางโบราณจ้ะ นี่ในอดีตนะ ก่อนตายไม่ทรมานมากเพราะบุญปัจจุบัน และคำอธิษฐานท่าน ที่ขอบารมีหลวงปู่ที่ว่า จะให้ตายอย่างทุกข์ทรมาน กอบกับบุญในอดีตมาเสริมคือ ทำบุญด้วยยารักษาโรค แก่ชาวบ้าน จึงทำให้คำอธิษฐานของท่านเป็นจริงได้ ร่างท่านก่อนตายและมีสีเหลืองนวลเหมือนเทียนไขก็เพราะโรคภัยไข้เจ็บจ้า ใครเคยทำบุญด้วยยารักษาโรคมั้ง สาธุ พี่ชายก่อนตายก็พยายามนึกถึงบุญตามที่น้องชายแนะนำแต่ว่าในใจลึกๆยังพรั่นพรึงกลัวต่อความตาย ฟุ้ง สับสนฟุ้ง ถึงน้องจะพยายามบอกไงก็แล้วแต่ สิ่งที่ตัวกระทำเอาไว้เนี่ยมัน มาทำให้รบกวนใจฟุ้ง กลัวต่อความตาย เมื่อตายไปแล้วจึงต้องวนเวียนอยู่เจ็ดวัน เพราะใจยัง ไม่ใส แต่ก็ไม่มองอะไร ต่อมาภายหลังเจ็ดวันบุญก็ได้ช่อง จากที่น้องอุทิศไปให้ จึง มี ภาพคือความสว่างก็เกิดขึ้น แต่ใจใสไม่เต็มที่ เพราะว่า นึกถึงบุญปนฟุ้งซ่าน สับสนที่ตัวทำไว้เนี่ย และมีบาปที่เจอด้วยสุรากาเม แต่บุญเนี่ย ให้ช่องได้ช่องก่อนส่งผลให้ไปเกิดเป็นพญานาคชั้นดี อยู่บนชั้นจตุมหาราชิกามีวิมานเป็นทอง และมีกายสีทองจ้ะ เหตุที่อายุสั้นเพราะกรรมกาเมในปัจจุบัน ที่เป็นโรคเอดส์ตายนะ ทั้งทั้งที่อายุควรจะยืนถึงหกสิบปีเหมือนคุณพ่อคือยังอยู่ได้ต่อไป หลังจากตายไปแล้วย่าก็มาเข้าร่างลูกพี่ลูกน้องจริงจ้ะ เพราะท่านเกิดเป็นภูมิเทวา ยังเป็นห่วงลูกหลานจึงมาดูแลอยู่เรื่อยๆท่านได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้ะ ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่บุญยังไม่มากพอที่จะเปลี่ยนภพได้ ให้ทำบุญไปให้ท่านอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ พี่สาวฝาแฝดกันในชาตินี้ ก็เคยเกิดเป็นพี่สาวน้องสาวกัน ในอดีต และรักกันมาก ได้อธิษฐานจิตขอให้ได้เกิดมาเป็นพี่น้องกันอีก ด้วยความผูกพัน รักกันมากจึงทำให้มาเป็นฝาแฝดกัน เหตุที่ทำให้พี่สาวอีกคนอายุสั้นเพราะชาติในอดีต พี่สาวคนนี้ มีสามีที่ไปมีภรรยาน้อย และก็มีลูกด้วยกัน จึงทำให้ตนเองแค้น และคิดฆ่าเด็กด้วยความริษยา เพราะสามีเนี่ยไปหลงรักเด็กมาก จึงได้เอาหมอนกดหน้าเด็ก ให้หายใจไม่ออกจนเด็กตายในราวอายุสามขวบจ้ะ ส่วนพี่สาวคนไม่ได้ทำกรรมปาณาติบาตแบบนี้จึงยังมีชีวิตอยู่ บุญที่ลูกทำหน้าที่อาสาสมัครก็จะส่งผลให้ลูกปิดอบายให้พ่อแม่ และ ได้ชวนพ่อแม่ทำบุญ ท่านทั้งสองก็จะได้บุญที่จะทำให้ท่านไปสู่สุคติภพจ้ะ ส่วนตัวลูกเองก็ยิ่งได้บุญเต็มที่เต็มส่วน ส่วนพ่อแม่นั้นได้บางส่วน ตัวเองก็ได้เต็มส่วน ลูกก็เคยเกิดมาสร้างบารมีกับหมู่คณะจ้ะให้สร้างบารมีกันต่อไปจนกว่าจะหมดลม และบุญนี้ก็จะส่งผลให้มีสุขในภพต่อต่อไปนะจ๊ะ เรามาดูภาพนี้หน่อย พ่อมีบุพกรรมและเคยเกิดเป็นขุนนางชอบล่าสัตว์เป็นเกมกีฬาจึงทำให้เป็นมะเร็งที่ตับและอายุสั้น เวลาตายแล้วไม่ทรมานเพราะบุญในปัจจุบันและคำอธิษฐานกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ และรวมทั้งบุญเก่าในอดีตชาติที่เคยทำทานด้วยยา รักษาโรค ร่างหลังจากเสียชีวิตแล้วมีสีเหลืองนวลเหมือนเทียนไขก็เป็นเพราะโรคที่เกี่ยวกับตับ พ่อตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์เฟสสอง พี่ชายก่อนตายนึกถึงบุญได้แต่ก็สลับกับความฟุ้งซ่าน วิตกกังวลสับสนกลัวตาย จึงวนเวียนอยู่เจ็ดวัน หลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นพญานาคชั้นจตุมหาราชกา เพราะบุญปนเกษตรกรรมกาเมและสุรานะ ย่าได้มาเข้าร่างของลูกสาวป้าจริงๆ เพราะย่าไปเกิดเป็นภูมิเทวาและได้กลับมาเฝ้าดูแลพ่อ ช่วงป่วยด้วยความห่วงใย พี่สาวฝาแฝดเคยได้อธิษฐานให้ได้เกิดเป็นพี่น้องกันอีก เขารักกันมากผูกพันมาก แต่คนหนึ่งมีกรรมที่เคยมีสามี และสามีไปมีเมียน้อย พอเมียน้อยมีลูกสามีก็ไปหลงเมียน้อยหลงลูกรักลูก ตนเองจึงริษยา และได้ลงมือฆ่าลูกของเมียน้อย โดยการเอาหมอน ปิดหน้าเด็กจนหายใจไม่ออกตาย นี่เด็กที่จริงอายุมากกว่านี้นะ แต่รีบๆทำ บุญที่ลูกทำลูกได้รับเต็มที่จ้า ในทุกๆบุญ ลูกเคยติดตามสร้างบารมีมากับหมู่คณะมาตลอดชาตินี้จะประมาท ให้สร้างบุญต่อไปจะได้ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษด้วยกันจ้า
สาธุ